ดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง Vanguard J นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทำไมคนถึงเลิกเล่นการ์ดหรือหมดไฟในการเล่นการ์ดนะครับ ผมขอให้คนเหล่านั้นเนี่ยช่วยโปรดดูคลิปนี้สักหน่อยครับ ถ้าคุณยังอยากจะกลับมาเล่นการ์ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ หลักๆเลยนะครับ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเลิกเล่นการ์ดหรือหมดความสนใจก็คือ แบบว่า เราเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่น 1คือไม่มีเพื่อนเล่น 2คือหาซื้อการ์ดไม่ได้ 3ครับคือเบื่อหลักๆนะฮะก็จะมีอยู่3ข้อนะครับที่ผมเคยเห็นมา แบบอย่างแรกนะก็คือไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ไม่มีเพื่อนเล่นนี่คือแบบสมมติว่าแบบเราอยากเล่นการ์ดเราซื้อการ์ดมาแล้ว แต่พอไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยเราแบบก็รู้สึกยังไงไม่รู้แล้วพอไปสอนคนอื่นเล่นคนอื่นเขาก็แบบ ยังไงดีอะเวลาคนที่แบบไม่สนใจอะครับเขาไม่อยากทำจริงๆอะยังไงเขาก็ไม่อยากทำอยู่ดี ก็ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือแบบว่า เราเหมือนกับว่าเราอะพยายามยัดเยียดความสนใจให้เขาไปนะฮะ <coughs> เราก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นฮะ แต่ว่าทุกปัญหามีทางแก้ครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ย คุณยังมี Discord อยู่นะฮะ <laughs> อาจจะเป็นการโฆษณาที่หน่อยครับ แต่ว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับ เรื่องของ Discord เนี่ย เพราะว่าในนั้นเนี่ยเขาเล่นการ์ดกันแทบ 24 ชั่วโมงเลยฮะ เวลาเห็นเขาพิมพ์อะไรกันเนี่ย นะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆฮะ ต่อมานะครับก็คือหมดความสนใจครับ หรือก็คือเราแบบเราเบื่อแล้วอะเล่นกับเพื่อนก็เล่นมานานแล้วเล่นกับคนคนเดิมอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งคุณลองหาอะไรใหม่ๆทำดูครับ ไม่ใช่ว่าเล่นแต่การ์ดอย่างเดียวนะ เพราะว่าการทำอะไรซ้ำๆเนี่ยยังไงมันก็เบื่อครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นการ์ดไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรก็ตาม การทำอะไรซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาอยู่นานๆทุกคนต้องเบื่อหมดครับ เพราะมันไม่มีความตื่นเต้นยังไงนะฮะ คือการเล่นการ์ดเนี่ยหลักๆนะครับก็คือความตื่นเต้นครับ ความตื่นเต้นในการเช็ค trigger ความตื่นเต้นในการโจมตีว่าเราจะป้องกันได้ไหม อีกฝ่ายจะเล่น combo อะไร ความตื่นเต้นว่าอีกฝ่ายเนี่ยแบบเราเพิ่งเจอเขาครั้งแรก เขาเล่นไปยังไงคู่ต่อสู้ของเรา นี่นะครับคือการตื่นเต้นของการ์ด ก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองค้นหามันดูนะครับ เพราะว่า ความตื่นเต้นเนี่ยมันอยู่ในทุกที่อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นที่ว่าคุณจะเล่นแบบเดิมๆเช่นว่าอะ ride call อะแบบอะแบบว่าอะไรอะไรอะตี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 อุ้ยอะ ride ตี call จบ อะไรแค่นี้ แล้วพอเห็นอีฝ่ายเนี่ยเล่นแบบอลังการเลยแล้วก็แบบโอ้อะไรวะกูแพ้ก็เหรอ ประมาณนี้ก็อาจจะรู้สึกแย่นะฮะ ก็อัปเกรด deck นะ <laughs> หรือไม่ก็คุณแบบลองแบบอย่างนี้เลยก็ได้แบบจะลุกขึ้นมาล่ามาตามของฉันหรือแบบอิมาโคโซชิเมเซวากาชินิโนซุมุเซไคลองพูดอะไรอย่างนี้ดูก็ได้ครับ ถือว่ามันจะดูต๊องๆหน่อยนะ แต่ผมว่ามันเวลาทำแล้วมันสนุกนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ เนี่ยก็คือแบบ นั่นแหละก็นะคือเราเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าทำไมถึงอยากเลิกเล่นกันง่ายๆ เพราะเรื่องง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมีเยอะนะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าตัวเราจะเลือกในทิศทางไหน ไม่ว่าจะหมดความสนใจหรือว่าไม่มีเพื่อนเล่นก็ตาม คือเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับว่าเราจะยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ หรือว่าเราจะเดินทางต่อไป ถ้าคุณรักจริงๆอ่ะ คุณต้องทำมันได้แน่นอนครับ ก็หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเบื่อ เบื่อมันก็เหมือนกับหมดความสนใจนะ แต่เบื่อเนี่ยมันก็ต่างกันนิดนึงนะ ก็คือแบบว่า แบบการ์ตูนมันก็ไม่สนุกหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย ผมว่าการ์ตูนช่วงเนี้ยมันค่อนข้างจะแปลกๆนะ คือแบบมันจะเล่นไม่เรื่องคานเพื่อนถึงอะไร คุณก็อาจจะรู้สึกแหม่งๆนะในการดูการ์ตูน ผมก็อยากให้คุณกลับไปดูการ์ตูนนะ ถ้าเกิดคุณหมดความสนใจหรือหมดเรี่ยวแรงที่จะเล่นอะไรเงี้ย คุณกลับไปดูการ์ตูนครับภาคแรกๆ หรือไม่ก็ลองหาการ์ตูนการ์ดอย่างอื่นดูครับ เช่น Yu-Gi-Oh! Battle Spirit หรือ Buddyfight นะฮะ การ์ตูนพวกนี้ทำให้คุณรู้สึกเร่าร้อนมากเลยครับ สิ่งสำคัญในการเล่นนะก็คือการเคารพคู่ต่อสู้เล่นด้วยอย่างสนุกสนานครับ และน่าตื่นเต้นตลอดเวลา ก็ผมรู้นะว่าทำอย่างนี้มันยาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้สนุกกับอะไรจริงๆแล้วอะผมว่าการ์ดเกมเนี่ยเป็นอะไรที่น่าหลงใหลมากเลยครับ ก็ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมมีข้อผิดพลาดอะไรก็ติชมกันได้นะฮะ แล้วก็มีช่องเพื่อนผมเปิดใหม่นะฮะ ไปติดตามกันได้นะครับผม ก็อาจจะเป็นแอดมินในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม